ทวีคนเดิมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าตายายสุขุทุกคนครับเจอกัน คือเก่าช่วงเวลา 10 นาฬิกาอยู่ทาง อำเภอชุมแพพี่น้องนะครับ พี่น้องสำหรับ 16 กันยายน นารัฐบาลไทย แม่บัวคำสารคามนะครับเรา เอาคลิปเก่าหรือว่าเอาของเก่ามาให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับแม่บัวคำให้หลุดได้พี่น้องเด้อจากจังหวัดมหาสารคามหรือว่าแกงเรื่องจาน นะครับหลุดนะครับหลุดก็คือหลุดพี่น้องนี่คือหลักฐานของเพิ่น หลุดเราก็นำเสนอบอกว่าหลุดพี่น้องนะครับไม่เป็นไร นะครับสำหรับเพิ่นเข้ามา หลายต่อหลุดพี่น้องสมมติว่าให้10งวดเนี่ยหลุดแค่2งวดพี่น้องนะครับ นอกนั้นเข้าพี่น้องนะครับอาจารย์ที่เข้านะครับอาจารย์ที่ลงทางช่องแอดเนี่ย ถ้าอาจารย์ในที่หลุดต่อเนื่องกันหลายๆเนี่ยพี่น้องเฮาก็สมเห็นสมมาพระควรเฮาก็ ไม่อยากจะลงให้นะครับเฮาก็บ่ได้ลงให้สำหรับอาจารย์ในที่เพิ่นลงมาดุๆแต่ว่าเพิ่นถูกหลายก็ ไม่ถูกนะพี่น้องให้มา10งวดเพิ่นถูก8งวดหรือ7งวดหลุด2งวดจังซี่เฮาก็ขยันลงให้เพิ่นคือเก่าเพราะผลงานเพิ่นมาดีพี่น้องนะครับไม่ธรรมดา10งวดหลุด2งวดนี่ก็ไม่ธรรมดาพี่น้อง นะครับสำหรับให้มา10งวดเนี่ย เข้า2งวดนอกนั้นหลุดเบิดเนี่ย เฮาก็ต้องพิจารณาเบิ่งนะครับถ้าเฮาลงไปพี่น้อง FC เพิ่นก็บ่เบิ่ง พี่น้องเบิ่งหน่อยนะครับโฆษณาก็บ่ขึ้นให้เด้ออาจารย์เด้อ แล้วฝากถึงอาจารย์ด้วยนะครับสำหรับอาจารย์บางครั้งบางคนเพิ่นส่งตัวเลขมาให้ หลายคักนะครับ ให้พิจารณาเบิ่งแต่อาจารย์ก็ยังบ่อยากซื้อ หลายตัวนะครับหลายตัวอาจารย์ยังบ่อยากซื้อนะครับ แม้อาจารย์ให้ถือเพิ่นก็บ่ซื้อนะครับบอกสู่กันฟัง นะครับ ผมคือกันเด้ ผมนี่ก็เป็นคนที่ซื้อแต่เลขเจ้าของนะซื้อก็ได้ซื้อแต่ลอตเตอรี่เลขเจ้าของแต่อาจารย์ดังมากได้ก็บ่ให้ซื้อแต่ว่าลง อยู่ทางช่องให้พี่น้องเพิ่นซื้ออยู่ นะครับ เป็นจังซั่น ไปเออเรื่อเรื่อล่ะพี่น้อง แล้วคลิปบ่เนาะ เฮ็ดคลิปบ่ทันแล้วล่ะแน่นเออเรื่อเรื่อล่ะพี่น้องนะครับผู้สาวขี่รถผ่านไปแล้วพี่น้องเพิ่น ไอ้โหงามผู้สาวบ้านก้อย <laughs> เอาอยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนพี่น้องประชาสัมพันธ์กับหลวงปู่วัดชลประทานก่อน นะครับวัดชลประทานบ้านปงเอียดตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพ อย่าลืมไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันได้พี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องสายบุญสุขุทุกคน วันที่ 27 ชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับพี่น้อง FC ของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง FC ของบอสโจเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทางวัดชลประทานที่เป็นแรงเชียร์แรงใจกับทวีคนเดิมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่ด้วยพี่น้องเด้อก็บอกต่อๆกันไปพี่น้องเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับเป็นบุญกฐินมหาชาติผ้าป่ากองกฐิน นะครับ หรือว่ากฐินมหาชาติ 1,000 กอง วันที่ 27 ตุลาคมนี้ ที่วัดชลประทานบ้านโป่งเอียด ตำบลขัวเรียง อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น นะ เรียนเชิญพี่น้องสายบุญสู่ผู้สู่คนกันใกล้เคียงเคียงนะครับ ขอบพระคุณหลวงปู่นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องเอฟซีที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันคือเก่าพี่น้อง อย่าว่าผิดจังใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เบิ่งตัวเลขตัวเบอร์กันพี่น้อง ตัวเลขของแม่บัวคำทั้งสารคามนะ ทั้งแก่งเลิงจานนะครับ แอดก็เดินทางไปบ่ทันได้ดอกพี่น้อง น้ำท่วมทั้งสารคาม ทั้งขอนแก่นกะท่วม โอ้ย นะครับ เดือดโตนพี่น้อง น้ำท่วม เป็นแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ นะครับ จังใดก็สู้นะครับ ช่องทางเฮากะเป็นกำลังแรงใจให้สู่ผู้สู่คนนะครับ อ่ะ นะครับ หวังว่าคงจะบ่ท่วมไปเบิดสู่หม่องนะครับ เป็นห่วงทางบ้านหนองบัววีดีมีหลวงปู่ท่วมทุกปี ทุกปี ทางบ้านหนองบัวดีมีก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้หลวงปู่ เป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้องเอฟซีทางบ้านแพงเด้อนะครับ ได้ข่าวว่าน้ำกำลังขึ้นมากำลังมาแฮง น้ำมันก็มาจากลำซีล่ะพี่น้องนะครับ มันอยู่ใกล้ลำซีนะครับเนาะ ทางบ้านดอนบมนะครับ บ้านดอนบมนี่หมู่นี่พี่น้องนะครับ ทางบ้าน บ้านผือ บ้านหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์พี่น้อง ท่วมทุกปี ทุกปีพี่น้อง เพราะว่าน้ำลำซีมันมาแฮงนะครับ เอา เป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่าพี่น้อง ไปเบิ่งตัวเลขของแม่บัวคำทั้งสารคามกันนะครับ จะเป็นตัวใดมาตัวใดพี่น้องนะครับ
นะครับ แตกหลักฐานเก่าวันที่ 16 กันยายนนี่เด้อนะครับ ของแม่บัวคำทั้งสารคาม หรือว่าแม่บัวคำแก่งเลิงจานเด้อพี่น้องเด้อ ให้ต่องวดพี่น้อง หลักฐานเก่า หลังจากเข้ามาห้างวดซ้อนนะครับ เอามาห้างวดซ้อน 60 กับเข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขเพิ่นครับ ห้างวดซ้อนพุ้นเด้อพี่น้องเข้ามา นี่คือหลักฐานเก่าของเพิ่นพี่น้องนะครับ แม่บัวคำทั้งสารคามนะครับ บัดนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2567 แม่บัวคำสารคามจากแก่งเลิงจาน เด่นบนคือ 0 กับ 8 เด่นบนคือ 0 กับ 8 นะครับ เด่นบนล่าง 0 กับ 8 เด้อพี่น้องเด้อ เด่นบนล่าง 0 กับ 8 จับคู่หลัก 8 มี 85 80 82 นะครับ เน้นที่ 80 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับหลัก 0 5 0 0 5 07 04 02 03 เน้นที่ 07 และ 03 พี่น้องนะครับ วงกลม 3 ตัวแข็งๆ 08 07 03 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มักก็จัด ขัดก็ผ่าน เอาฝากพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ ฝากถึงเอฟซีสุผู้สุคนเบิ่งแล้ว ชมแล้ว มักแล้ว ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเพียงเท่านั้นนะครับ เตือนย้ำพี่น้องเอฟซีทุกคนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง 100% เด้อพี่น้องเด้อนะครับทางเฮาเสนอเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นนะครับแค่เพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อบอกพี่บอกน้องสู่ผู้ทุกคนให้รับทราบนำกัน นี่คือวันที่1ตุลาคม 2567 เลขแม่บัวคำทางสารคามหรือว่าทางแก่งเริงจานเน้นที่หลัก8และหลัก0พี่น้องนะครับวงกลมที่8008วงกลมที่0770วงกลมที่0330เน้นที่3ตัวที่วงกลมนี้เด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งให้ดีทุกการเสี่ยงมีความลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยง 100% พี่น้องนะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังนะครับขอบพระคุณคุณแม่บัวคำทางแกงเรื่องจานหลายๆที่ให้แนวทางกับทางช่องน้อยๆ ทวีคนเดิมช่องนี้นะครับขอบคุณทุกคนทุกคนขอบพระคุณทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักนะครับที่เขามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปพี่น้อง นะครับฝากพี่น้องทุกคนล่ะพี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้สำหรับผู้มักเลขของแม่บัวคำทางสารคามแกงเรื่องจานเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นก็คือ0880 0770 0330พี่น้องนะครับ
พี่น้องเบิ่งตัวเลขกันพี่น้องมักกะจัดพี่น้องขัดกะพานเด้อพี่น้องเด้อให้สนับสนุนพี่น้องไปซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลกันทุกอย่างเราเสนอเพื่อความบันเทิงทุกอย่างเรานำเสนอเพื่อความสุข ความสนุกสนานดูแล้วให้มีความสุขให้มีความบันเทิงเท่านั้นนะครับดูแล้วอย่าไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อนะผมทวีคนเดิมช่องน้อยๆช่องกำพาคำพ้อย ฝากพี่ฝากน้องพิจารณาดูให้ดีทุกการลงทุนมีความเสี่ยง 100% นะครับ บ่ว่ามันสิได้มาง่ายได้เงิน ยากยากพี่น้องลำบากลำบาก นะพี่น้องสังเกตโรคแอดเนี่ยป่วย มีโรคประจำตัวป่วยพร้อมนะครับคนร่างกายบ่แข็งแรง นะครับแถมเป็นคนพิการอีก ลำบากบ่ลำบากนั่งเว้าจ้อยๆอยู่พี่น้องนั่งเว้าอยู่นี่ก็คือย้อนอยากได้เงินไปหาหมออยากมีเงินซื้ออาหารเสริมเอ็นชัว นะครับก็ต้องกินเอ็นชัวหลอดข้อมันตีบมันกลืนลำบาก นะครับ อยากได้เงินไปใส่งวดรถอยากได้เงินไปใส่ค่าอินเทอร์เน็ตทุกอย่างเราต้องมีการใช้จ่ายพี่น้องเงินทองมันหายากอีหลีหากพี่น้องที่จะลงทุนต้องพิจารณาเบิ่งให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ลงทุนก็ลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยง 100% เด้ออีแม่เด้อบ่แม่นว่าสิได้มาง่ายเงินทองก็ได้ ลำบากคือหยังนี่พี่น้องนะครับผู้ใดบ่ฮู้ การหาเงินเนี่ยลำบากนะครับ ท่านบ่มี เงินมีคำนี่ไปไสก็ไปยาก ไปไสก็ไปบ่ได้ ออกบ้านเนี่ยก็ต้องใช้เงิน อันบ่มีเงินนี่ไปบ่ได้เลยล่ะพี่น้องน้ำมันรถก็ต้องเติม นะครับ อ่ะ เว้าสู่พี่น้องสู่กันฟังเป็นที่เรียบร้อย ท้ายคลิปอำลาพาจากพี่จากน้อง ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมบุญกฐินมหาชาติวันที่ 27 ตุลาคม ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่วัดชลประทานบ้านบงเอียด ตำบลหัวเรียง อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ทางบ้านแอดนี่แหละพี่น้องนะครับ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญ ให้เฮงให้ปัง ให้ร่ำให้รวย สำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ให้เจริญเจริญเด้อนะครับ รวมถึงคุณแม่บัวคำ ทางแก้งหนองแจนสารคาม ให้มีความสุขความเจริญ ให้เฮงให้ปัง ให้ร่ำให้รวย สู่ผู้สู่คนพี่น้อง สวัสดีครับ มาอีกแล้วรถ